ฝันเห็นแมวหมายถึง สำหรับการฝันเห็นแมวนั้น สามารถทำนายความฝันได้หลายความหมาย ในทางที่ดีจะมีความหมายว่าเจ้าของความฝันกำลังจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา หรือกำลังจะได้รับเกียรติและการสรรเสริญจากผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่า ส่วนความหมายในเรื่องทางที่ไม่ดีนั้น ก็คือในระยะนี้อาจมีเรื่องรบกวนจิตใจทำให้รู้สึกขุ่นมัวไม่สบายใจ หรือสิ่งที่ได้คาดหวังไม่เป็นไปดังที่หวังไว้ ซึ่งจะทำให้อารมณ์ในช่วงนี้ไม่ค่อยปกตินัก นอกจากนี้ยังเป็นความฝันที่บ่งบอกว่าช่วงระยะเวลานี้จะยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ดังนั้นเจ้าของความฝันจึงควรงดการเสี่ยงโชคไปก่อนจะดีที่สุด ถ้าได้ฝันเห็นแมวจะมีความหมายในเรื่องของหน้าที่การงานว่า หากในช่วงนี้เจ้าของความฝันได้มุ่งมั่นขวนขวายหาประโยชน์ใดๆ จะเป็นช่วงที่ดีที่สุด แต่ควรต้องพยายามทำด้วยตนเอง ไม่ได้มาจากการร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ส่วนคนไหนที่ทำงานมานานแล้ว แต่ผลงานก็ยังไม่เข้าตาเสียที ให้อดทนกับการทำงานและสร้างผลงานอีกสักหน่อย ในเวลาอีกไม่นานคุณก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานแน่นอน สำหรับการฝันที่เห็นแมวในเรื่องของการเงินนั้น มีความหมายว่าเงินทองที่หามาได้นั้น มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายด้วยเรื่องสุขภาพของตัวเอง หรือเสียเงินให้กับบุตรหลาน ดังนั้นทำให้เรื่องการเงินในช่วงนี้ จึงยังไม่ค่อยคล่องมือนัก เจ้าของความฝันต้องประหยัดไว้ให้มาก อยากได้อะไรต้องอดใจเอาไว้ก่อน ถ้าฝันเห็นแมวสีขาว ถ้าได้เห็นแมวสีขาวในฝันนั้น มีความหมายว่าเจ้าของความฝันกำลังจะมีเคราะห์ให้คอยระวังเรื่องเดือดร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงมากนัก เพราะก็จะมีญาติผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ทำให้เจ้าของความฝันสามารถผ่านเคราะห์กรรมในช่วงนี้ไปได้ ถ้าฝันเห็นแมวสีดำ สำหรับการได้เห็นแมวสีดำในฝัน จะมีความหมายว่าหน้าที่การงานของเจ้าของความฝันกำลังจะมีปัญหาเรื่องการเสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของการทำงานที่สั่งสมมา อาจจะเกิดความมัวหมองขึ้น ดังนั้นช่วงนี้เจ้าของความฝันจึงต้องใช้ความระมัดระวังและรอบคอบในการทำงานให้มาก ถ้าฝันเห็นแมวกัดกัน ถ้าได้ฝันเห็นแมวกำลังกัดกัน จะมีความหมายว่าเจ้าของความฝันกำลังจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ถ้าฝันว่าแมวไล่กัด ถ้าได้ฝันเห็นแมวมาไล่กัด จะมีความหมายว่าในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าของความฝันจะมีคนที่คอยมาสร้างปัญหาให้ ต้องคอยตามแก้ไข ส่วนด้านการงานนั้นก็ค่อนข้างมีความกดดันมาก เจ้าของความฝันต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างหนัก ที่จะผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ ถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วก็ คนก็จะเริ่มให้การยอมรับความสามารถของคุณมากขึ้น ส่วนทางด้านการเงินนั้น ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง รายรับที่เข้ามานั้นมีมากพอจนทำให้คุณสามารถใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ สำหรับความหมายในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักของผู้ที่ฝันเห็นแมวไล่กัดตน เจ้าของความฝันที่ยังโสดอยู่ กำลังจะมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อยู่ต่างแดน หรือคนที่อยู่ไกล ส่วนคนไหนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้คู่รักของคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ซึ่งทำให้มีคนเข้ามาพัวพัน ดังนั้นเจ้าของความฝันจึงต้องมีความหนักแน่นให้มาก จะผ่านพ้นไปได้ เลขนำโชค เลขเด่น 1 3 5 7 เลขรอง 2 3 1 2 0 1 9 9